สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ <coughs> สวัสดียามเช้าค่ะ ไม่เช้าแล้วเนาะ ก็สายแล้ว ใกล้จะ9โมงแล้วนะคะ สวัสดีวันเสาร์วันหยุดวันทำงานนะคะ วันแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ วันแห่ง วัน บางคนเนาะ วันนี้เป็นวันแห่งการเริ่มต้นนะคะ วัน โชคดีนะคะ วัน เกิดนะคะ วันพลัดพรากนะคะวันอะไรก็ไม่รู้นะคะ ในวันนี้นะคะ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าครูหนิงขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะคะ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2564 นะคะ ไม่ผิดวันเนาะ วันเสาร์ที่ 5 มิถุนายน 2564 นะคะเช้านี้กินข้าวกินปลากันหรือยังคะ กินข้าวเช้ากันหรือยังนะคะ อย่าลืมกินข้าวนะคะ อย่าลืมกินข้าวกินปลานะคะ อย่าลืมกินอาหารให้ตรงเวลา กินยาให้เป็นตรงเวลา ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ ออกกำลังกาย มีเวลาก็ทำสมาธิทุกวันนะคะ เช้านี้นะคะ ครูหนิงก็ที่มาสายนี้ก็ เพราะว่า ครูหนิงไม่ได้ดูเวลานะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายนะคะ เมื่อเช้านี้ออกกำลังกายนะคะ ไปพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ไป2รอบ รอบแรกประมาณ5นาทีนะคะ รอบที่2ประมาณ15นาทีนะคะ ประมาณนั้นไม่ได้ดูนาฬิกาแล้วค่ะ แต่ว่า คือทำไปพักไปนะคะ เมื่อเช้าก็เลยพักเหนื่อยนานเลยค่ะการพักเหนื่อยของครูหนิงนะคะ ก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะ การพักเหนื่อยของครูหนิงเมื่อเช้านี้ก็เตรียมกับข้าวกับปลานะคะ ไว้บางส่วนแล้วนะคะ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ทำสมาธินะคะ ไปนั่งสมาธิเมื่อเช้านี้นะคะ คือพักเหนื่อยให้เหงื่อมันแห้งเนาะ กว่าจะอาบน้ำได้นะคะ ก็เลยมาสายนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ยังไงก็ยังมาอยู่นะคะ มาส่งกำลังใจมาบอกรักพี่ๆน้องๆนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีความโชคดีของคุณที่ได้เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะเริ่มต้นในวันนี้ บางคนอาจจะเริ่มต้นอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทำต่อไปเดินหน้าต่อไปนะคะ ชีวิตเราต้องเดินหน้าต้องก้าวหน้านะคะ ไม่ถอยหลังเนาะ แล้วก็วันเวลาก็นะคะสำคัญมากๆเลย วันเวลาก็มีความสำคัญ วันเวลาก็วันนี้ก็มีวันเดียวนะคะ เวลาของเราก็มีจำกัดนะคะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้ว คุณอายุเท่าไหร่กันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่ต้องตอบครูหนิงนะคะ แต่เรารู้ว่าทุกวันทุกเวลาทุกนาทีมีค่าสำหรับเราเสมอ เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองเศร้าทุกนานนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่ไม่เป็นประโยชน์ ไม่มีความรุ่งเรืองเกิดขึ้น ไม่มีความสุข ไม่มีความสนุกเกิดขึ้นนะคะ เราจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องที่เราไม่ต้องการ เราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นเนาะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า ใครโชคดีเรื่องอะไร ใครอยากโชคดีเรื่องอะไร เขียนมาได้นะคะ ใครอยากให้อะไรเกิดขึ้นนะคะ ในวันนี้สมหวังนะคะ มีรัก มีทรัพย์นะคะ มีอะไรดังใจปรารถนาก็เขียนมาได้นะคะ ครูหนิงจะได้ร่วมแสดงความยินดีนะคะ มันยังไม่เกิดขึ้นก็เขียนไว้ก่อนเลยค่ะ เขียนไว้ก่อนเลยนะคะ วันนี้โชคดี วันนี้เงินเข้า 500,000 วันนี้เงินเข้า 50,000 วันนี้เงินเข้า 5 ล้าน วันนี้ทำอะไรสำเร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ยอดขายนะคะ เข้าปังๆนะคะ ยอดขายนะคะ ทะลุเพดานเลยนะคะทำอะไรก็นะคะมีแต่เรื่องราวดีๆ ไปไหนก็เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ เจอแต่คนรักจริง เจอแต่คนจริงใจ เจอแต่กัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ เจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ครูหนิงก็แบ่งปันฟรีค่ะ ก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยเนาะทำอะไรกันอยู่ก็เขียนมาทักทายได้นะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ขอบคุณพี่จุ๋มมากๆเลยนะคะนางฟ้านะคะเทวดานะคะ ใจบุญนะคะ แม่ยกของครูหนิงนะคะ มาแชร์มาช่วยแชร์ให้ทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวครูหนิงขอแชร์ก่อนนะคะ ใครที่ชมย้อนหลังก็ขอบคุณการชมย้อนหลังการแชร์ย้อนหลังด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะชมจะแชร์ตอนไหนนะคะ ก็ดีทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการช่วยครูหนิงที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีใจกว้างนะคะ ดั่งทะเลนะคะ มหาสมุทรเลยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นผู้ใหญ่ใจกว้างใจดีมีเมตตานะคะ รักการให้รักการแบ่งปันนะคะ มีคุณธรรมนะคะ รักการให้อภัยนะคะ มักจะโชคดีนะคะทำอะไรก็เจอแต่เรื่องราวที่ดีนะคะ ได้เงินฟ้าประทานได้เงินลาภลอยได้เงินเสน่หานะคะ เข้ามาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าความโชคดีความสุขความร่ำรวยความเจริญนะคะ มักเข้ามาหาคนที่เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาเป็นคุณธรรมความเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ก็คือเป็นผู้ใหญ่ด้วยคุณธรรมใจดีมีเมตตาใจกว้างนะคะ เนาะใจดีใจกว้างนะคะ ใจเย็นด้วยนะคะ โอเค ครูหนิงแชร์เรียบร้อยหรือยังนะคะ แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ใครแชร์ออกไปวันนี้ก็ขอให้เงินเข้านะคะ เยอะๆเลยนะคะ เงินเข้านะคะ ยอดขายปังๆทำอะไรก็เข้ามาเยอะๆนะคะ อยู่บ้านเฉยๆเงินก็เข้านะคะ อยู่บ้านเฉยๆเงินก็เข้านะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ จิตใจดีมีแต่คนชอบให้ของฟรีนะคะ แล้วก็ใครที่นะคะอยากเลี้ยงขนมอยากเลี้ยงกาแฟอยากสนับสนุนสื่อให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไป ก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะ ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย นางสาววราภรณ์บัวภานะคะ 012-198-8488 นะคะ 012-198-8488 ธนาคารกสิกรไทย นางสาววราภรณ์บัวภานะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ครูหนิงก็เปิดบัญชีนะคะนี้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ใครที่โอนค่าขนมค่ากาแฟมาให้ครูหนิงนะคะ คุณไม่ได้แค่ให้ค่าขนมค่ากาแฟครูหนิงนะคะ ครูหนิงทำบุญนะคะตลอดนะคะ เอาเงินที่ได้มาจากส่วนไหนก็แล้วแต่นะคะ ร่วมทำบุญนะคะ เนี่ยที่ครูหนิงแชร์ไว้หน้าเพจนะคะครูหนิงก็ขอโทษลืมปักหมุดนะคะ ที่ครูหนิงแชร์นะคะของ เพจหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลนะคะคือประกาศบุญที่อาจารย์ ชวนนะคะร่วมสร้างห้องครัวห้องน้ำที่ศูนย์ภูมิรักจังหวัดชัยภูมินะคะก็ร่วมมาได้นะคะโอนเข้าบัญชีโดยตรงของอาจารย์เปิ้ลเลยก็ได้หรือว่าจะฝากครูหนิงนะคะฝากครูหนิงแบบว่าอยากโอนทีเดียวทั้งค่าขนมค่ากาแฟแล้วบอกว่านะคะร่วมทำบุญด้วยนะคะครูหนิงนะคะเขียนมาแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวครูหนิงโอนต่อส่งต่อให้นะคะแบบนี้เนาะขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุล่วงหน้าเลยนะคะวันนี้ครูหนิงก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะมาแบ่งปันกันนะคะก็นะคะเห็นเวลามันล่วงเลยแล้วเนาะก็จะใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะเพราะว่าครูหนิงนะคะจะไปทำเค้กต่อค่ะลืมค่ะจำวันผิดนะคะ แอบบอกว่าเดี๋ยวครูหนิงจะไปทำวันเค้กวันเกิดให้พี่สาวนะคะเพราะว่าครูหนิงคิดว่าเป็นวันพรุ่งนี้ <laughs> พอ Facebook มันเตือนมาเฮ้ยไม่ใช่นะคะวันนี้นะคะวันนี้เดี๋ยวไม่ทันนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะเดี๋ยวครูหนิงขออนุญาตนะคะไปทำเค้กต่อจากจบรายการนี้นะคะแล้วก็ไปรับประทานอาหารเช้านะคะ ก็ต้องขออภัยนะที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะมาสายนะคะโอเคขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการติดตามที่เพจครูหนิงขนมไทยไฮโซนะคะแล้วก็ YouTube KruningThaisweets Channel นะคะแบ่งปันฟรีค่ะ3เคล็ดลับวางใจเป็นโชคดีสมหวังมีรักมีทรัพย์นะคะ โชคดีวางใจเป็นโชคดีสมหวังมีรักมีทรัพย์นะคะไลฟ์ประจำวันที่5 มิถุนายน 2564 นะคะข้อที่1รักตัวเองมีความสุขนะคะข้อที่2วางใจให้เป็นข้อที่3ให้และแบ่งปัน เสมอนะคะ นี่แหละค่ะเป็นเขาเรียกว่า <coughs> เป็นปัจจัยหลักๆเลยเนาะที่เราจะมีความสุขได้ง่ายๆนะคะในข้อที่1รักตัวเองมีความสุขนะคะเมื่อคุณรักตัวเองคุณได้ทำเพื่อตัวเองอะไรที่คุณได้ทำเพื่อตัวเองคุณได้รับประโยชน์เช่นนะคะมีความสุขเกิดขึ้นนะคะมีความสนุกเกิดขึ้นนะคะ มีนะคะ ปัญญาเกิดขึ้นนะคะได้เพิ่มทุนทางปัญญาทางด้านความรู้ความสามารถเพิ่มมากขึ้นนี่แหละค่ะคือพลังความสุขจริงไหมคะคุณได้รักตัวเองได้มาสนใจตัวเองสนใจการกินการนอนการพักผ่อนนะคะการได้มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้ดูซีรีส์ได้ดูหนังนะคะได้ฟังเพลงที่ชอบนะคะได้จัดบ้านให้สะอาดนะคะได้เก็บของเก่าออกนะคะได้ทำสมาธิได้สวดมนต์นะคะได้มีการให้การแบ่งปันนะคะมีอะไรที่เราสามารถให้ใครได้ก็แบ่งปันนะคะแบ่งปันรอยยิ้มแบ่งปันกำลังแบ่งปันกำลังกายแบ่งปันกำลังใจนะคะแบ่งปันสิ่งของอะไรที่เราให้ได้นะคะเราก็ให้เลยไม่ต้องรีรอนะคะไม่ต้องรอวันไหนนะคะการให้ครูหนิงนี่แบบครูหนิงก็เป็นคนที่ให้อะไรได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ นะคะบ่อยๆนะคะก็ไม่ต้องเรื่องยากเนาะเช่นให้ง่ายยังไงนะคะ เช่นสมมติว่าเราไปซื้อของนะคะอาจจะมีนะคะของฝากให้พ่อให้แม่ให้ญาติให้พี่ให้น้องนะคะ ขนมสัก10บาท20บาทส้มสัก1โลนะคะหรือว่า อะไรอะแก้วมังกร1โลอะไรอย่างเงี้ยสับปะรดนะคะ5โลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่สถานการณ์นะคะหรือว่าไปเก็บผักนะคะ1กรัมเอามาฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปสอยมะม่วงนะคะ2ลูกเอามาฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเห็นใครกำลังหน้าบูดหน้าบึ้งอยู่นะคะก็ยิ้มให้นะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำได้จริงไหมคะแล้วก็ให้กันแบ่งปันกันเนาะ ก็มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะอันนี้คือนะคะครูหนิงก็เพิ่งจะรู้เนี่ยค่ะว่าการรักตัวเองนะคะแล้วก็การที่เรานะคะอยากได้อะไรกับจากคนอื่นนะคะอยากปฏิบัติยังไงให้คนอื่นนะคะได้ประทับใจนะคะอยากจะทำยัง อยากเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่แหละค่ะอยากได้รับอะไรนะคะเราก็ต้องให้ก่อนคือให้โดยที่ไม่คาดหวังนะคะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ตอบแทนหรือเปล่านะคะก็คือวางใจให้เป็นนะคะวางใจให้ถูกที่นะคะเราจะได้มีความสุขถ้าวางใจผิดนะคะว่าเมื่อไหร่หนอนะคะใครหนออะไรยังไงหนอนะคะ จะให้จะมอบสิ่งที่ดีให้กับเรานะคะเราไม่คาดหวังตรงนั้นเพราะว่าในข้อที่2ค่ะวางใจให้เป็นถ้าวางใจเป็นเราจะมีความสุขถ้าวางใจไม่เป็นนะคะวางใจกับผลลัพธ์เราจะทุกข์นะคะอยากได้อันนั้นอยากให้คนนั้นทำอย่างนี้ให้อยากให้ความรักอยู่นานๆอยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไปนะคะอยากมีบ้านอยากมีรถอยากมีลูกอยากมีสามีอยากมีภรรยาอยากได้งานตำแหน่งนี้อยากได้เสื้อตัวนั้นอยากได้สร้อยเพชรนะคะวงนั้นอะไรแบบนี้แหวนวงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นความทุกข์ใช่ไหมคะแต่ว่าเราวางใจถูกที่เช่นวางใจถูกที่ยังไงนะคะ วางใจถูกที่ที่เวลาที่เราได้ให้นะคะเราแบ่งปันนะคะอะไรใครไประหว่างที่เราได้ให้จิตใจเรามีความสุขนะคะใบหน้ามีรอยยิ้มนะคะเบิกบานนะคะมีความรู้สึกดีเกิดขึ้น นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เราได้รับจริงไหมคะ เวลาที่คุณได้ให้อะไรไปคุณยิ้มคุณได้แบ่งปันคุณทำอันนั้นอันนี้ให้คนนั้นคนนี้นะคะคุณบริจาคสิ่งของนะคะระหว่างทำนะคะคุณมีความสุขก่อนทำคุณก็มีความสุขเบิกบานใจนะคะระหว่างทำก็มีความสุขเบิกบานใจหลังทำนึกถึงทีไรก็มีความสุข นั่นล่ะค่ะคือความสุขนั่นล่ะค่ะคือบุญนะคะครูบาอาจารย์บอกว่าครูหนิงก็ฟังเทศจากหลวงพ่อประโมทประโมทโชนั่นแหละค่ะท่าน เทศตอนหนึ่งที่บอกว่าการทำบุญที่ครบนะคะที่เราจะได้บุญแบบ 100% นะคะก็คือนะคะมันมี3วาระก็คือก่อนทำนะคะก่อนทำบุญนะคะทำทานเราจะให้อะไรใครไปเนี่ยเรานึกถึงนะคะเราคิดเราก็มีความสุขรู้สึกดีใช่ไหมคะเชื่อมั่นศรัทธาในความดีนะคะว่านะคะการให้การแบ่งปันนะคะ มันคือจิตเศรษฐีนะคะการสร้างนะคะ ความร่ำรวยนะคะสร้างเหตุแห่งความร่ำรวยเกิดขึ้นนะคะมันก็มีความสุขนั่นแหละค่ะบุญเกิดขึ้นละระหว่างที่เราให้นะคะเราเห็นรอยยิ้มเราก็มีรอยยิ้มเรามีความสุขเกิดขึ้นใจมันเบิกบานนั่นแหละค่ะมันคือความสุขแล้วก็นะคะคือบุญนะคะแล้วหลังทำนะคะหลังทำบุญทำทานให้อะไรใครไปนะคะนึกถึงทีไรเนาะโอ้นึกถึงเนาะ ปล่อยปลาปีที่แล้วนะคะกี่แสนตัวเนาะกับอาจารย์เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเราไปทำบุญที่ไหนหรือว่าเมื่อวานเนี้ยเราได้ยิ้มให้ใครได้ให้อะไรใครไปนึกถึงทีไรแล้วก็มีความสุขนั่นแหละค่ะบุญครบนะคะ 100% เลยนะคะ เนาะนะคะครูหนิงก็นะคะแบ่งปันเพราะว่า ครูหนิงก็เคยเป็นคนที่วางใจผิดค่ะทุกอยากได้อันนั้นไม่เป็นดังใจอยากให้คนนั้นได้ดีเขาไม่ทำตามแล้วก็ทุกตามนะคะนู่นนี่นั่นคือวางใจผิดที่นะคะพอได้เรียนรู้นะคะได้เรียนรู้พลังจิตใต้สำนึก ได้เรียนรู้พลังจิตใต้สำนึกนะคะได้เรียนรู้นะคะการรักตัวเองจริงๆนะคะเราก็จะสามารถนะคะ เขาเรียกว่าปฏิบัติกับผู้อื่นนะคะเหมือนกับปฏิบัติกับตัวเองอยากให้สิ่งไหนเกิดขึ้นเราก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อนอยากได้สิ่งไหนนะคะอยากมีอะไรที่สมหวังเราก็ต้องทำตัวเองให้คู่ควรนะคะคู่ควรด้วยความสุขคู่ควรด้วยรอยยิ้มคู่ควรด้วยนะคะสติปัญญานะคะคู่ควรด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะแล้วสิ่งที่เหมือนกันกับเราก็มันจะมาหาเราเองอะไรที่เหมือนกันจะดึงดูดเหนี่ยวนำให้มาเจอกันอะไรที่ไม่ใช่ไม่คู่ควรไม่เหมือนกันกับคุณนะคะมันก็จะเป็นนะคะสิ่งที่ต้องผลักออกไปนะคะแน่นอนเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะเป็นเรื่องของธรรมชาติอย่างเช่นใครที่รักกันชอบกันนะคะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันนะคะมันคือต้องมีอะไรที่เหมือนกันนะคะแน่นอนครูหนิงต้องมีอะไรที่เหมือนกับพี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนนะคะครูหนิงก็เชื่อว่านะคะครูหนิงต้องมีนะคะการเขาเรียกว่าอะไรการให้การแบ่งปันนะคะแล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองเช่นคุณเป็นคนที่รักออกกำลังกายเหมือนคุณแน่เลยเป็นคนที่ชอบทำขนมทำอาหารเหมือนคุณแน่เลยเป็นคนที่ ชอบให้อภัยนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีใจเย็นใจกว้างนะคะใจเมตตาเช่นคุณแน่เลยนะคะถึงได้มาเจอกับนะพี่ๆน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็นะคะอะไรที่เหมือนกันนะคะอะไรที่ดีนะคะเราก็ทำต่อไปอะไรที่เหมือนกันเราก็ไปนะคะต่อนะคะด้วยกันนะอะไรที่มันไม่ใช่นะคะเราก็ปล่อยวางนะคะก็คือวางใจให้เป็นเราจะได้ไม่ทุกข์นะคะยิ่งอยากยิ่งทุกข์จริงไหมคะอยากได้อันนี้อยากให้วิกฤตอันนี้มันหายไปเร็วๆนะคะอยากให้อันนี้มันอยู่นานๆนะคะอยากให้สิ่งที่ไม่ชอบมันหายไปอยากได้ครอบครองในสิ่ง อันเนี้ยนะคะมันก็ทุกข์นะคะฉะนั้นแล้วนะคะเราอยากให้อะไรเกิดขึ้นเราต้องไม่อยากนะคะแล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณได้เร็วเพราะว่าความอยากมันคือกิเลสใช่ไหมคะมันคือสิ่งที่ไม่ดี อยากได้สิ่งไหนทำเป็นไม่อยากไม่อยากได้เลยนะคะไม่อยากได้คือเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะเราไม่ต้องไปให้นะคะพลังงานว่าเฮ้ยเมื่อไหร่นะนะคะเมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ดีอะไรอย่างนั้นนะคะเราไม่ทำแบบนั้นเนาะเราจะมีแต่ความทุกข์นะคะเราต้องวางใจให้เป็นรู้จักใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตนะคะเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะอยู่กับโลกใบนี้ที่มันอยู่ยากเหลือเกินนะคะให้อยู่ง่ายนะคะทุกอย่างผ่านสบายนะคะต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อที่3คืออะไรเนาะนะคะ ใครเห็นด้วยพิมพ์ว่าจริงค่ะนะคะใครเห็นด้วยพิมพ์ว่าจริงนะคะที่ครูหนิงแบ่งปันไปเมื่อสักครู่นะคะวางใจให้เป็นเราจะได้ไม่ทุกข์เราจะได้มีความสุขนะคะเพราะว่าความสุขจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภโชคเงินโชครักนะคะความร่ำรวยนะคะมีรักมีทรัพย์มีรักมีทรัพย์นะคะที่สมหวังทุกประการนะคะข้อที่3ให้และแบ่งปันเสมอนะคะนี่แหละค่ะให้และแบ่งปันเสมอนะคะการให้การแบ่งปันนะคะมันเป็นเวลาที่เราทำนะคะเราจะได้รับนะคะกลับมาแน่นอนให้วัตถุทานให้ทรัพย์ดันทรัพย์นะคะขัดเกลาความตระหนี่ถี่เหนียวของเรานะคะด้วยการให้การแบ่งปันการสละออกนะคะห่วงไว้ห่อไว้มันก็มีเท่านั้นแล้วก็มันจะมีนะคะลดลงแต่ถ้าเราให้เราแบ่งปันมันจะมีเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะเลยทีเดียวนะคะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งร่ำรวยนะคะยิ่งทำอะไรที่ไม่เคยทำนะคะก็จะยิ่งได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้นะคะวัตถุทานธรรมทานนะคะคุณได้ให้อะไรไปโดยที่ไม่คาดหวังนะคะให้แบบสังฆทานนะคะก็คือไม่จำเพาะเจาะจงจะไปตกที่ใครเช่นคุณช่วยครูหนิงแชร์นะคะเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นเทวดานางฟ้าช่วยครูหนิงแชร์ช่วยครูหนิงกดไลค์กดคอมเมนต์เห็นกิจกรรมอะไรครูหนิงนะหูยนะคะคอมเมนต์นะคะเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คุณก็ได้ให้แบบธรรมทานก็คือไม่ได้แบบจำเพาะเจาะจงนะคะก็คือช่วยอะไรได้ก็ช่วยช่วยอะไรใครได้ก็ช่วยแบ่งปันกำลังใจความรัก แบ่งปันไอเดียในการใช้ชีวิตแบ่งปันไอเดียในการทำมาหากินแบ่งปันไอเดียในการออกกำลังกายนะคะแบ่งปันไอเดียในการทำขนมทำอาหารสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างเมนูพิเศษให้กับครอบครัวให้กับตัวเองนะคะอันนี้ก็เป็นการให้แบบธรรมทานนะคะคือให้โดยที่ไม่จำเพาะเจาะจงก็คือมีอะไรที่เราสามารถให้แล้วก็แบ่งปันได้ก็ให้นะคะก็ให้ก็แบ่งปันเนาะต่อไปนะคะการให้อภัยนะคะเป็นทานบารมีเนี่ยข้อที่3ข้อแรกเป็นวัตถุทานข้อที่2ธรรมทานข้อที่3เป็นอภัยทานนะคะอภัยให้ตัวเองที่ผิดพลาดล้มเหลวผิดหวังเมื่อ5ปี10ปีเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะคนที่เริ่มต้นใหม่คนที่ยอมรับสถานการณ์สิ่งที่เป็นอยู่ได้ก็จะให้อภัยได้คนที่ให้อภัยได้ก็เริ่มต้นใหม่ได้เราอยากเริ่มต้นใหม่เราอยากหาใหม่เราอยากหาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะรักใหม่เงินใหม่งานใหม่โอกาสใหม่นะคะเราก็ต้องให้อภัยตัวเองนะคะเอาใหม่หาใหม่วันนี้คือวันดีนะคะจะบอกนะคะวันนี้คือวันที่ดีที่สุดนะคะ วันที่ดีที่สุดที่คุณได้ให้อภัยตัวเองนี่แหละค่ะได้เริ่มต้นใหม่ได้คิดใหม่คิดดีใหม่นะคะพูดดีใหม่นะคะทำดีใหม่สิ่งที่ดีใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นอยากได้สิ่งใหม่ก็ต้องทำสิ่งใหม่ทำอะไรแบบเดิมๆก็ได้แบบเดิมๆเนาะนะคะเราอยากมีสิ่งใหม่เราอยากโชคดีมากขึ้นนะคะเราก็ต้องทำอะไรที่มันเป็นนะคะสิ่งใหม่ๆบุญใหม่ๆบุญใหญ่ๆให้มันเกิดขึ้นนะคะเนาะอันนี้คือนะคะอภัยทาน อภัยให้ตัวเองแล้วก็พอเราทำได้คนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเราที่เคยทำให้เราทุกข์ทำให้เราเครียดนะคะเราก็ต้องให้อภัยนะคะด้วยใจของเราที่ ไม่ถือสาละไม่เอาความเราจะได้ไม่เจอวนมาเจอกับเรื่องนี้อีกยุติแค่ชาตินี้เจอแค่ชาตินี้พอนะคะชาตินี้พอชาติหน้าจะได้ไม่เจออีกนะคะคุณยุติได้ชาตินี้ผลที่ดีมันก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ชาตินี้แล้วก็ส่งผลไปถึงชาติหน้าด้วยนะคะใครทำได้ครูหนิงอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะครูหนิงก็พยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่พบเจอเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะก็นะคะให้อภัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่เคลียร์ให้มันจบแค่ชาตินี้เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อเคลียร์ค่ะสะสางนะคะชำระล้างนะคะสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สร้างสิ่งใหม่นะคะสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นนะคะสร้างสิ่งใหม่สร้างภพชาติใหม่สร้างตัวตนใหม่สร้างความสามารถใหม่สร้างความรู้ใหม่สร้างโอกาสใหม่ๆที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะถ้าพรุ่งนี้มีอยู่จริงนะคะมันก็จะเป็นนะคะ สิ่งที่ดีนะคะก็คือถ้าเราทำวันนี้ดีนะคะวันนี้มันก็จะเป็นอนาคตที่ดีนะคะแล้วก็อนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงวันไหนเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ยังไงนะคะเรารู้แค่วันเกิดเราไม่รู้วันตายนะคะฉะนั้นแล้วเราไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขมีความสนุกมากที่สุดนะคะเกิดมาไม่มีความสุขนี่ก็นะคะก็มันเสียดายเนาะเกิดมาไม่ได้ทำบุญทำทานสร้างบุญบารมีนะคะมันก็น่าเสียดายนะคะเราโชคดีที่ได้เกิดเป็นคนนะคะได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์นะคะเราต้องทำชีวิตให้ดีขึ้นนะคะมีชีวิตที่ยืนยาวให้มากที่สุดเพื่อนะคะเป็นฐานให้ได้สร้างบุญสร้างความดีนะคะสะสมบุญบารมีเป็นเสบียงติดตัวไว้ใช้ได้นะคะชาติภพหน้าเงินทองข้าวของมีใช้แค่ชาตินี้นะคะเอาติดตัวไปไม่ได้สักสลึงสักบาทนะคะสัก เล็กสักน้อยเอาไปไม่ได้เลยนะคะเริ่มต้นใหม่เกิดไปชาติหน้านะคะชาติภพหน้าเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยพ่อใหม่แม่ใหม่สามีใหม่ภรรยาใหม่ลูกใหม่ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ใหม่ทั้งหมดเลยเราไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะเป็นยังไงเราจงบ่มเพาะนะคะเมล็ดพันธุ์ที่งดงามด้วยบุญบารมีในชาตินี้นะคะชาติหน้าจะได้มีแบบสมดังใจปรารถนานะคะคุณอยากนะคะเนรมิตให้ชาติหน้าคุณเป็นยังไงนะคะคุณก็สะสมคุณงามความดีบุญบารมีตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ชาตินี้นะคะค่อยๆสะสมค่อยๆขัดเกลาค่ะคุณหญิงก็เพิ่งจะสะสมค่อยๆขัดเกลาตัวเองเช่นเดียวกันค่ะนะคะเรา สู้ไปด้วยกันนะคะเราทำนะสิ่งที่ดีนะคะไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วชีวิตของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะพัฒนาขึ้นนะคะชีวิตเราดีขึ้นด้วยมงคลด้วยเหตุมงคลนะคะด้วยสิ่งที่ดีที่คุณทำนี่แหละค่ะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เราไม่เคยได้ให้อภัยตัวเองเราไม่เคยได้เริ่มต้นใหม่นะ ตั้งแต่หูสะสมพลังงานที่ไม่ดีตั้ง10ปี20ปี30ปีอันเนี้ยนะคะ50ปี60ปีนะคะ มันไม่ได้เป็นความสำคัญเลยนะคะกับ เวลาที่มันผ่านไปแล้วนะคะเวลาที่มีความสำคัญนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือวันนี้เป็นต้นไปมันจะได้1เดือนมันจะได้1วันมันจะได้10ปีมันก็ดีเท่านั้นวันนะคะมันเป็นเวลาที่มีคุณภาพที่คุณได้มีความสุขที่คุณได้ทำความดีจริงไหมคะมันเป็นเวลาที่มีคุณภาพค่ะคุณภาพคือไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณนะคะมันเกี่ยวกับความสุขความเบิกบานใจนะคะเกี่ยวกับบุญที่คุณทำได้เต็มที่เต็ม 100% นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้หัวข้อนะคะสั้นๆในวันนี้กับ3เคล็ดลับวางใจเป็นโชคดีสมหวังมีรักมีทรัพย์นะคะมีรักมีทรัพย์นะคะคือสมหวังทุกอย่างค่ะได้ดีสมหวังทุกอย่างนะคะถ้าเราวางใจให้เป็นนะคะไม่อยากนะคะ ยิ่งอยากได้สิ่งไหนนะคะเราก็ไม่ต้องอยากนะคะแบบโอ้ไม่อยากได้หรอกแต่ใจอยากได้แต่พูดออกมาว่าไม่อยากได้หรอกนะคะเพราะว่าเวลาที่ เราอยากได้มักไม่ได้นะคะเวลาที่เราไม่อยากได้เรามักได้สิ่งนั้นจริงไหมคะ อยากจำนะคะกลับลืมอยากลืมกลับจำอยากได้กลับไม่ได้นะคะไม่อยากได้นะคะกลับได้มันเป็นแบบนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมชาตินั่นเองนะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะไม่ต้องเชื่อครูหนิงนะคะไม่ต้องเชื่อหรอกค่ะแต่คุณจงเชื่อมั่นศรัทธาในความดีจงเชื่อมั่นศรัทธาในความสามารถตัวเองนะคะจงเชื่อว่านะคะเราโชคดีขึ้นชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนนะคะเราเป็นที่พึ่งพาให้กับลูกกับหลานสามีภรรยาลูกเต้าพ่อแม่ญาติพี่น้องแน่นอนนะคะทุกคนโชคดีนะคะที่ได้รู้จักคุณทุกคนโชคดีที่ได้รักคุณทุกคนโชคดีที่ได้เคียงคู่นะคะ ไม่ได้ไปกินชาบูนะคะเคียงคู่นะคะที่ได้รู้จักคุณที่ได้ เป็นกัลยาณมิตรนะคะชวนกันทำบุญทำทานนะคะโชคดีมากๆเลยที่ได้รู้จักคุณคุณหนิงโชคดีมากๆที่ได้รู้จักพี่ๆน้องๆนะคะ 2,000 กว่าคนนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะโชคดีมากๆเลยนะคะเราโชคดีไปด้วยกันเพราะว่าเราโชคดีที่ได้เกิดเป็นคนนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ โอเคลองไปใช้ดูลองไปปรับดูนะคะเลือกเอาในสิ่งที่คุณนะคะชอบสิ่งที่คุณใช่ถ้าไม่ชอบไม่ใช่สิ่งไหนก็วางไว้ตรงนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะโอเคครูหนิงต้องลากันไปแล้วนะคะวันนี้ก็แบ่งปันวางใจ เป็นนะคะโชคดีมี วางใจเป็นโชคดีสมหวังมีรักมีทรัพย์นะคะข้อที่1รักตัวเองมีความสุขข้อที่2วางใจให้เป็นข้อที่3ให้และแบ่งปันเสมอนะคะอันนี้ครูหนิงลากันไปแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้พี่ๆน้องๆโชคดีนะคะสมหวังทุกอย่างทุกสิ่งทุกประการเงินเข้าทุกๆวันเงินเข้าวันละเท่าไหร่ดีนะคะเงินเข้า7หลักขึ้นไปนะคะก็คือนะถ้ามันน้อยกว่านั้นมันแน่นอนอยู่แล้วไงคะก็คือ7หลักขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะ7หลัก8หลักดังใจที่คุณปรารถนาตามที่คุณเชื่อมั่นสิ่งไหนสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นครูหนิงเชื่อว่าคุณเป็นคนดีนะคะได้ดีแน่นอนนะคะชีวิตดีขึ้นแน่นอนเงินเข้าแน่นอนนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่อยากเลี้ยงกาแฟครูหนิงอยากสนับสนุนสื่อให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไปสนับสนุนมาได้นะคะครูหนิงยินดีรับค่ะขอบคุณค่ากาแฟค่ะขอบคุณค่าขนมนะคะขอบคุณค่าเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าผมค่าอินเทอร์เน็ตค่าน้ำค่าไฟนะคะค่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากให้นะคะส่งมาได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ